บทบาทเป็น เจ้าหยอยซึ่งเป็นเพื่อนของเจ้ายง
วงกว้างดีเนาะ <laughs> เกิดมาเป็นหนุ่มกุ้มหนัก เหมือนมีความรัก เข้า มารุม มันลอนเล่า เหมือนไฟมาสุม รักที่เคยทุ่มสะท้อน ถ้าหากผมเป่า ปีได้ ดังพระอภัย มณี ผมจะบรรเลง เพลงปี ไปหาคนดีดังวอน ถ้าหากผม ดีดพินเก่ง ดังคงเบ่ง อาจารย์ผม จะดีดพินสื่อสาร ไปหา นงครานออดอ่อน ถ้าผม มีปีกบินได้เหมือนนก จะบิน ไปกก เธอนอน